Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ภาพบรรยากาศนะครับ
ค่ะกับแม่แป้งนะคะ นู่นนะคะเพื่อน
โอ้โห เออ เออ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ จะมาร่วมนะครับทำบุญนะครับทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ่ายไม่ทันนะครับ <laughs> ให้กับงานวันเกิดพี่เดือนนะครับพี่เดือนออกมาไม่ได้นะครับ พี่เดือนวันนี้คึกนะครับเลยเอาน้องดาวมาแทนนะครับแม่ๆ น้องดาวเป็น ตัวแทนทำบุญนะครับของพี่เดือนนะครับแม่ๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
มันนี่มือดีตัวมันนี่ ครับมือดีมือหมาน เดี๋ยวเอฟซีมันถึงเลยเดี๋ยวจะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกันน้ำหนักครับอาจารย์ เฮ้ยเด็กวัดตัวนี่ ดูเด็กวัดบ่ลูกพี่
นี่ก็จะเป็นเพื่อนๆโรงเรียนนะครับ ต่อไปก็ จะได้เป็น กินโต๊ะจีนนะครับแม่ๆ พ่อทองก็มานะครับพ่อทองก็มา
บอกว่าไม่ต้องมาไปแล้วนะ
นี่นะครับเดี๋ยวรอกินโต๊ะจีนนะครับแม่แม่ FC ตอนนี้ก็ได้ทำบุญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you. พอแล้วเนาะบังไป สมหวังดังใจว่าปรารถนาสิ่งใดให้ได้ ให้ได้ให้ได้ให้ได้ทุกอย่างมันก็มี พี่ก็รวมพวงมาลัยพี่เดือนให้หนูหน่อยอันหลังอ่ะที่ยังไม่ได้รวมโอเคหนูจะให้เขาถือพวงมาลัยไปนู่นด้วย โอเคพะเลิน โอเคพะเลิน พ่อเติงเอาพวงมาลัยไปหมดเลยค่ะไปของญี่ปุ่นน้องน้อยแก้
บอกว่าเดี๋ยวกินตอนกินจะไปมาพี่จะไป
ไม่ของตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าพี่เดือนจะอยู่คนเดียว
เข้าไปบ่ได้ มันเข้าไปบ่ได้บ่เป็นหนังเดี๋ยวจะมาพี่ดู
แล้วดาวแหมไปไม่ได้เหรอ
ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวมากินอยู่นี่ตัวจีนแล้วก็นิ่งแล้วก็ค่อยนี่
มันช้างเยอะเด้จะอยู่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้างก็จะกินโต๊ะจีนอยู่นี่
หน่อยก็ต้องเอาเป๋ไปกินโต๊ะจีนแล้วใครจะมาจับ
เดี๋ยวเองเอานี้มา
กินเลยเหรอ Happy birthday นะครับกินเลยครับ Happy birthday สุขภาพแข็งแรงนะลูกเป็นที่รักของแม่ FC แบบนี้ตลอดไปไม่ดื้อไม่ซนนะครับ
เอา
นะ พวงมาลัยนะคะที่มอบให้กับพี่เดือนของเรานะคะ
ไปเพื่อนๆไอ้หน่อยเอาสั่งบอกเลย
ไอติมให้เด็กๆ200ไอติมจากพี่วัน
อะไร ทำไมคุณมาช้าจังเลยอ่ะ
ทำไมคุณมาช้าคะนะคะจากป้าแขกนะคะ500คะแนนนะคะจากคุณพี่ปาชรัตน์นะคะให้แม่แป้งและพี่เดือนนะคะคนละ 10,000 คะแนนนะคะจากพี่ปิง 1,000 คะแนนป้าอุสา500คะแนนนะคะคุณพี่อุไรวันนะคะ500คะแนนแม่หนิง500คะแนนพี่ขวัญ250คะแนนป้าพร500คะแนนพี่ฟ้า100คะแนน นะคะ พี่นก100คะแนน คุณเจซีนะคะ300คะแนน คุณเนตตี้500คะแนน พี่ไก่เกษินี400คะแนน พี่พยอม500คะแนน ป้ากุ้ง200คะแนน ป้ากัลยา500คะแนน คุณพี่สลารัศมี500คะแนน พิมชยา100คะแนน พี่แมว2,000คะแนน คุณพี่อัมพร500คะแนน พี่แก้ว700คะแนน คุณพี่ชิดชม500คะแนน พี่ไหม1,000คะแนน พี่มุกวิไล500คะแนน พี่ตุ้ม100คะแนน คุณฐานิยา 200 คะแนนหนูแก้ว200คะแนน
ของแสบของแสบ
พี่กระแต100คะแนน คุณสุดารัตน์ 100 คะแนนพี่สงกรานต์ 1,000คะแนน
หมดแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับแม่แม่ ครับตอนนี้ก็เริ่มนะครับ ให้เพื่อนๆกินบุฟเฟ่อาหารช้างแล้วนะครับโต๊ะจีนอาหารช้างนะครับ เพื่อนๆก็ทยอยไปกันแล้วนะครับแม่ๆแล้วก็จะเอาพี่เดือนมากินด้วยนะครับผม
เริ่มไปฟังคุณเลย รถนี่นะคอยย่าง
เราไปชมนะครับ นี่
เริ่มดันไปคุณบดีบ่คุณนี่ปองออกปองเขา
ตอนนี้เราก็มาดูเพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูพี่เดือนกันนะครับ พี่ฝ่าไหม มาก็ขี้ข้อดี้แต่ว่า
ของแท แซ่บบ่ละสู เบิ่งเรื่องของแซ่บๆหมดแล้วก็สิจู
นี่นะ เพราะว่าทำไมถามว่าทำไมเพื่อนๆได้มากินตรงนี้
ไปปุ่น
เพราะว่าตรงนั้นที่ว่าเป็นลานโล่งนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นที่ให้พระนะครับ ให้หลวงพ่อ มาทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ ก็เลยได้จัดให้เพื่อนๆกินอยู่ตรงนี้นะครับแม่ๆนะครับเผื่อแม่ๆถามว่าทำไมเพื่อนๆไม่ได้มากินโรงนี้นะครับเดี๋ยวน้องดาวก็จะมาป่วนนะครับแม่ๆพีเดี๋ยวน้องดาวมาป่วนนะครับ
ฮะ
นะครับ
กินแล้วกลับบ้านเลยสิ ฮะนักเรียน ฮะนักเรียนเติมกินแล้วกลับบ้านเลยสิฮอละหมอ
นี่นะครับผม
เราประกาศไป
ตรงนี้ก็จะเป็นของแม่แป้งนะครับกับจันเจ้านะครับไปกินกับเพื่อนไม่ได้แล้วก็แยกมากินไว้ตรงนี้นะครับแม่ๆนี่
เรียบร้อยค่ะพี่แหววทานสุกแล้ว นะคะ โอ้จันเจ้ามากินก่อนน้องดาวได้ยังไง
แม่แป้งกำลังกินอยู่
พี่ดาวว้าวุ่นแล้วนะตอนนี้ กินแต่ของหวานจันเจ้าอยากกินแต่แตงโมเด้อ
เอาแตงโมไปแล้ววันนี้จันเจ้า
น้องดาวจะไปกินทุกโต๊ะเลยนะคะโต๊ะแม่แป้งโต๊ะพี่เดือนนะคะ น้องดาวจะไปกินทุกโต๊ะแต่พ่อควานคนเดียวนะลูกใจเย็นๆลูกเดี๋ยวให้พ่อจับ
นี่นะครับ ผู้มาดามเนี่ยโซเอลโซเอล
อ๋อแม่บอลไม่อ่านไลน์หนูอยู่ไหนไลน์หนูอยู่กับ
เจ้าได้อะไรดูนะครับเจ้าจะได้อะไรไปรอบนี้ เมื่อกี้เอาแตงโมไป
ด้วยนะคะ
มือหมานพระเจ้า
รายชื่อของใครตกหล่นนะคะ
โอ้โห
ให้พี่หมายดู พี่อัวไลน์น้อง
<laughs> นี่นะครับผม
เดี๋ยวนะคะรอ
นี่นะครับ ก็เป็นพี่เดือนนะพี่เดือนก็ต้อง save หน่อยนะครับแม่แม่ซี ให้มากินแยกเดียวนะครับ นี่เจ้าของงานนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นหนุ่มนะครับ มึงสอกหาอย่างใดยังกินนั่นเดือน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
เออ
ก่อนแล้วเราจะไปดูเพื่อนๆกันนะคะฟันแย้มทำไมเงียบจังเลย ไม่มีน้ำหรอก โอ้พี่เจี๊ยบบอกว่า พี่เจี๊ยบบอกว่าพวงมาลัยพี่เดือนนะ3,000 ห้อย1,000เกม1,000
มาแล้วครับมาแล้ว พี่กับน้องครับ พี่กับน้องครับ กินกับพี่เดือนก่อนค่อยไปกินกับเพื่อนต่อนะครับน้องดาวนะครับ
จ้ะ โอ้ น้องดาวกินกับพี่เดือนนะคะ
นี่ภาพบรรยากาศนะครับ
กับแม่แป้งนะคะ นู่นนะคะเพื่อนๆของเราก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่เจี๊ยบนะคะพวงมาลัยน้องดาว 3,000 โปรยทาน 1,000 ห้อย 1,000 เล่นเกมอีก 1,000 ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ้าวจากพี่แต๋วบอกว่า พวงมาลัย พี่เดือน 2,000 พวงมาลัยสมหญิงอีก 2,000 โปรยทานอีก
ขอบคุณครับ
1,000 ค่ะ ขอบคุณค่ะเราจะขี่พี่เดือนไปโปรยกันไปอ่ะ
นี่นะครับพาชมใกล้ๆนะครับแม่ๆ ของแม่ลูกลุงดำก็ป้อนจันเจ้าอยู่นะครับ บอกกราบไม่อยากปล่อยออกมาครับกลัวโต๊ะจีนล่มนะครับ
มีชื่อแล้วนะคะ
<laughs>
พี่เก๋จะเริ่มโปรยทานเหรอคะ อ๋อ อ่านแล้วนะคะ
เอา ไปจากของน้องให้นางนะแม่
เอาแล้วบัดนี้พี่ดาวมาแล้วพี่ดาว มาแย่งของน้องแล้ว
แม่แล้วคุณไม่อยากกินแต่ข้าวโพด
เออ
5,500มาม่อง
มาแล้วเอ้ยจันเจ้า
ถุงมาสองใบเลยค่ะ
จันเจ้าจันเจ้าล่มเสียแล้วจันเจ้ามุดเลยเจ้า มุดไม่น้อยพี่ดาวกินเลย
อ่ะเอาน้องดาว
เอาแล้วทีนี้
นี่ให้หน่อยพี่เดือนกินอยู่นี่ก่อนอ่ะเดี๋ยวเอาซองก่อน เดี๋ยวเอาซองก่อนเอาซองก่อน
อือหือ อือหือมาดามเอาเด้อไปสิกินเบิดหลายกันบะเหนียว โอ้สู่จุดสู่น้องดาวไปได้วะน้องดาวยกมือไว้ไว้ไว้เลยแป๊บเดียวนะ เปลี่ยนทิศแล้วดาวกล้วยหมดแล้ว
มาน้องดาวมาก่อนแล้ว น้องดาวครับยังมีอีกลูกไม่เก็บไปให้หนูอยู่ เรา
โอ้โห
เอาควันแย้มควันแย้มมารับเป็นพี่น้องก่อนแล้ว
โอ้โห
น้องดาวชิมทุกโต๊ะค่ะ
ข้าวโพดหมดแล
เอาของชำร่วยมาด้ว้ยชุดหนึ่งพี่มูล
วน้องดาวก็จาก
ของ
<laughs> นี่นะครับเราก็จะมา โปรยทานนะครับให้เพื่อนๆโรงเรียนแล้วก็ FC ที่มานะครับหรือเพื่อนๆที่มานะครับ ดูกันนะครับเราก็จะพาเดิน ไปโปรยกันนะครับ ตอนนี้ก็ขอพี่เดือนเรียบร้อยแล้ว แม่ เปต้า บอกออกห้างกับเดือนนะย่านส้นเขาใกล้เดือน ห่างเด้อย่านหลง มานะครับผม
ทำคุณก่อน
เก็บเหรียญโปรยทานกันนะครับ
น้องอยู่บนนั้นเด้อน้อง ไปคุณไปไป
เออ ชวนเอาหลานออกมา เร็ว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 ตกข้างหน่อย ดูนะครับ โอ้โหเออ เออ โอ้โห โอ้โห เอาแล้ววันนี้ ใครเน้นเก็บใบทางนี้เน้นเก็บเหรียญครับ เอาแม่เหรียญแม่เต็มพื้นเลยครับเก็บไหมครับเหรียญ5เหรียญ10ครับ เออเบิดแล้วโอ้ ตาตา ออกห้างออกห้างเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วนะครับ